ดาวพุธเดินผิดปกติมาเนิ่นนาน แต่นับแต่วันที่ แปด กันยายนนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ดาวพุธจะเดินเป็นปกติในราศีสิงห์ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคและมหาจักร ส่งผลให้ สาม ลัคนาราศี อะไรที่เคยคิดว่าไม่ได้แน่แล้ว จะกลับมาได้แบบไม่คาดฝัน ลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธเป็นดาวแห่งความสำเร็จ สถิตอยู่ในภพเรือนการงาน ก่อนหน้านี้ถ้ามีงานที่พลาดเป้าไป จะได้โอกาสใหม่แบบไม่คาดฝัน ได้แสดงฝีมือใหม่ แล้วพลิกกลับมาทำได้ตามเป้าในที่สุด หรือถ้าสอบแข่งขันติดตัวสำรอง ก็มีเกณฑ์จะถูกเรียกให้ไปทดแทนตัวจริง ที่ไปสัมภาษณ์งานไว้ แล้วเขาไม่ติดต่อกลับมาสักที จนบางทีเราลืมไปแล้ว เขาจะติดต่อกลับมาให้งานค่ะ ลัคนาราศีตุล ดาวพุธเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง สถิตอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จ การงานที่เคยติดติดขัดขัดทำไม่สำเร็จสักที จะสำเร็จคราวนี้ จะมีผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยเหลือ หรือได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูแบบไม่คาดฝัน ชีวิตมีตัวช่วยที่ทำให้การงานสำเร็จได้ง่ายขึ้น ที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาเนิ่นนาน ก็จะได้ข่าวดี จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ในเร็วๆนี้ และลัคนาราศีกรกฎ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการติดต่อสื่อสาร สถิตอยู่ในภพเรือนการเงิน ที่เคยเจรจาการค้าไม่ลงตัว ต่อรองเรื่องการงานก็ไม่สำเร็จ จะได้โอกาสกลับมาเจรจากันใหม่แบบไม่คาดคิด ไม่ได้ต่อรองอีกครั้ง และคราวนี้จะลงเอยด้วยดี ต่อรองสำเร็จ เจรจาได้ผลดี ได้เซ็นสัญญาการเงินที่คิดว่าพลาดแล้ว หรือเงินที่ลงทุนไปแล้วจมทุน จะกลับมาถอนทุนคืนได้ทั้งหมดค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์คำว่าขอให้สมหวังไว้ที่คอมเมนต์นะคะ